อี พี สอง สาตาคีราติสหสายคานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน มุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิตังวนัง อิเจเตโสราสสหสายคานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน มุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิตังวนัง เวสามิตตาปัจจสตายคานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน มุทมานาภิกมุงภิกุนังสมิตังวนัง กุมพิโรราคาชาหิโกเวปุรสานิเวสนัง พินโยนางสัตตสหสังยัคขานังปเยรุปาสติ กุมพิโรราคาชาหิโกโสปะคาสมิตังวนัง ปุริมาจาติสังราชาทัตตรัตโทปัสสาสติ คันทังพนังอธิปติมหาราชายสังสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทมานามพัทพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน โมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิตังวนัง ทักขินันจาติสังราชา วิโรโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสังสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทมานามพัทพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน โมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิตังวนัง ปัจฉิมันจาติสังราชา วิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสังสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทมานามพัทพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน โมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิตังวนัง อุตราจาติสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยัคขานังอธิปติมหาราชายสังสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทมานามพัทพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิตังวนัง ปุริมาทิสังทัตตาระโททักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จันตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทะทันนามานาอาทังสุงวเนกปีราวัตตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสัทธามายากุเตนตุเวนเตนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินโนมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริงจิตตเสโนจะกันตันโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวาติมพะโรสุริยวชะสาเอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุปิโมทมานาอภิกมุงภิกุณังสมิตังวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภรสตราอาคูปายากาสหยาติปิยามุนาทัตตระทาจะอาคูนาคายสังสิโน เอระวันโนมหานาโคโสปะคะสมิตังวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิพชาปคีวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวนาช มัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสานามังอาพยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสารนังมากังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเทนะอะ สมุทังอสุราสีตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสังสีโนการกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตจะภาริปุตตานังสพเพ เวโรจนามกาสันไนหิภริงตวา ภาริงเสนางพาหุธมุปะคามุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนางสมิตังวะนาง อาโปจะเทวาปาทวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสังสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานันตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน โมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิตังวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทวา วาราหกาวาสุนังวาสโวเสโทโสโกปะคะปุริทโททัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสีโนโมทามานาอภิกมุงภิกุณังสมิตังวนัง อาทาคูสาภูเทวาชรมะ ขีสิขาลิวะอริทกาจโรชาจาอุม มาปุพพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา สุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโน โมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิตังวนัง สามนามหาสมนามานุสามานุสุตตมา ขิทูปทุสิกาอาคูนโมปทุสิกาอาทาคู หารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสังสิโนทัสเสเตทัสสทาคายาสพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสิโนโมทามานาภิกมุงภิกุณังสมิตังวานัง สุกาคารุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตคัญญาหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารักชามิสกาจายสังสีโนทานายังอาคังปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสีโน โมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิตังวานัง เคมิยาตุสิตามายา กันทกาจยสังสีโน สัมพิตการามาเสธาโชติมานาจะอาสวา นิมารติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสังสีโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตังวานัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวันนิโน นามันวาเยนะอาคังชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุธาชาติมาขีรังโอคตินนามนาสวังทักเคโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพัมมาปรามันโตจะปุตาอิทิมโตสหะจันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิตังวานัง สหสัพพมโรกานังมหาพรหมปิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสังสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวัจวัตติโน เตสัจจมาชโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เตชะสัพเพอภิเกนเตสินเทเทเวสัพพมะเค มาราเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยัง เอถะคันนะหัตถพันธถาราเคนะ พันธมันทุโว สมันตาปริวาเลถามาโวปุต ปุจิตถโกจิตนัง อิติตัตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยี ปานินาตระมหาจาสรังกัตตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโกธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุนโทอาสยังวะเส ตัจจะสัพพังอวิยายะววิกิตวาจักขุมาตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปามะการุงสุตตวาพุทธังสาสาสนัง วีตราเคหิปะคามุงเนสังโลมันปิอิจยุงสพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสังสีโน โมทันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ สิบสี่ บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตังมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตังมังคลมุตตมังพาหุสินจันจะสินปัญจ วินโยจะสุสีกิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตังมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังฆโห อนากุราชกัมมันตาเอตังมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนาวชานิกัมมานิเอตังมังคลมุตตมังอารติวีรติปปามัจจปนาจยสโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตังมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจันสตา สัมมานานันจะทัสนังกาเลนะทะธัมมสากัญชาเอตังมังคลมุตตมังตโปจะพรัมมจริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตังมังคลมุตตมัง ปุระสาโรกะธัมเมหิจิตตังยสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตังมังคลมุตตมังเอธาทิสานิกัตวานะสัพพันธะ มะปะราชิตาสัพพันธะโสทิงคชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาโหรังวาสังเคสุวายังรัตนังปานิตังนะโนสมังอิติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุกายังวิราคังอมตังปานิตัง ยะทะนาคาสกยามุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมันติกิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ ยัมพุทธเสโทปริวานาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวัชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ เยปุคราอัตถสตังปสันธาจันตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภารานิอิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทะเหนะนิกามิโนโคตมานะสาสนันหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัฏฐามุทธานิพุติงพุชามานายิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุขนัง ปุรานังนาวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตายติเกภวสมิง เตขีนาพิชาอวิรูหิชันทานิพันติทีรายะทายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุ